อู้หนักขนาดนี้แล้วเหรอ เยอะขนาดนี้แล้วเหรอ ปิดคอกไก่นะคะ หิมะตกหนักตอนเย็นอ่ะ โอ้ย <coughs> ตกอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาไฟฉายไปด้วย โอ้ย หนาว โอ้ใส่รองเท้ามาผิด ไม่ยอมใส่บูท ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ กุ๊ก อยู่กันไหมอ่ะ กุ๊ก โอเค โอเค หนาว ปิด ลมหนาว หิมะตกฤดูใบไม้ผลิ อืม ความสูงก็ได้อยู่นะ ห้าเซนเนี่ย ดินที่ตากไว้ก็คุมไว้นะคะ โอ๊ยหนาว หนาวอ่ะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โหหนาว รองเท้า รองเท้า เข้าบ้านค่อยอุ่นหน่อย